เกิดอิหยังขึ้นกับยูทูบเบอร์ ยอดวิวบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง บางช่องถึงกับถอดใจนะครับบ่ตามถ่ายอุ๋งอิ๋ง เอาสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิ่งหมอลำนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สุคนนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำบ่ว่าสิเป็นทางเพจหรือทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปในเชิงสร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ มีความคิดเห็นจังใดกับสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนะพี่น้องครับ ลองแสดงความคิดเห็นชี้แนะชี้นำเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนะครับจะได้ไปปรับปรุงปรับใส่นะครับพี่น้องครับ เอาบ่เว้าอย่างไรไปกว่านี้มาเข้าประเด็นของเราเลยแล้วกันเนาะพี่น้องครับ อืมอย่างที่หลายผู้หลายคนเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจ หรือนะครับทาง YouTube เนาะ ยอดวิวบ่ขึ้นพี่น้องครับ ผมก็บ่รู้คือกันสาเหตุมันเกิดจากอิหยังนะครับ บางช่อง บางคนนะครับ ถึงกับเลิกตามถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เนื่องจากผมต้องพูดไว้แบบนี้นะพี่น้องนะ สาเหตุที่เลิกตามถ่ายหรือบ่ได้ไปติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อาจจะด้วยภาระหน้าที่นะครับ หน้าฝนแน่เริ่มลงหน้าแน่ หรือนะครับ การที่ไปตามถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งมันมีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนรายได้บ่ส่ำกันนะครับ อย่างถ่ายไปแล้วยอดวิวบ่ขึ้น ยอดวิวบ่ไหล นะครับ มันก็คือบ่มีรายได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บางคนนะครับ ก็ต้องเข้าใจในจุดนี้นำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการสิไปตามถ่ายนี่มันก็ต้องมีค่า ที่พักค่าอยู่ค่ากินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่า บ่แม่นเฉพาะช่อง รอบนอกเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฉพาะช่องตามถ่ายยอดวิวบ่ขึ้นนะครับ ช่องพอการใช้หรือแม้กระทั่งช่องเสี่ยนนท์นะครับ บางคลิปบางวิดีโอ ยอดวิวมันก็บ่ได้สูงเนาะขนาดเพิ่นมีผู้ติดตาม สามแสน สี่แสนนะครับก็ยังหลักพันหลักหมื่นนะครับ บางคนสิเอาไปตีไปต่างๆนานานะครับ ว่าเอ้ยอุ๋งอิ๋งกระแสตกจังซั่นจังซี้บ่แม่นครับ ทุกคน เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งฮักอุ๋งอิ๋งคือเก่าเบิ่งคือเก่านะครับ แต่อาจจะไปเบิ่งช่องพ่อเอกมากขึ้น หรือไปเบิ่งช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากขึ้นเนาะพี่น้องไปเบิ่งช่องหลักๆของอีหล่าขององค์กรเขามากขึ้นเนาะพี่น้องอย่างที่เฮาฮู้เฮาเห็นนะครับว่า คนที่ติดตามถ่ายอุ๋งอิ๋งคนที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งนี่เป็นแบบร้อยช่องเลยก็ว่าได้พี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อมันมีตัวเลือกหลายแม่นบ่พี่น้องเนาะเออเขาอาจจะเห็นช่องนั้นแล้วเขาก็เลยบ่ได้มาเบิ่งช่องเฮานะครับบ่แม่นอุ๋งอิ๋งกระแสตกนะพี่น้องนะบางคนคนบ่หวังดีกระจอกโอ้ยนี่อุ๋งอิ๋งกระแสตกแล้ว อย่าไปคิดกับเบิ่งหน้าเวทีเนี่ยไอ้ยะคือเก่านะครับบางคลิปของเสี่ยโนนก็สี่ห้าหมื่นหลักแสนก็มีนะครับบางคลิปของพ่อกานต์ชัยเกือบแสนก็มีนะครับมันบ่แม่นว่าทุกคลิปไปนะครับมันเป็นแค่บางคลิปบางคลิป ที่เบิ่งแล้วมันน่าสนใจเขาก็ไปติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมในนามแอดมินคนมักหมอลำผมก็บ่ได้ยอดวิวอย่างหลายนะครับ อยากให้กำลังใจทุกๆช่องนะครับที่กำลังประสบปัญหาตรงนี้อยู่นะครับเฮ็ดต่อไปครับถ้าใจฮักอีหลานะพี่น้องนะผมเชื่อนะครับว่าสักมื้อนะครับ อืม เดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นคือเก่ามันเป็นการชีวิตตัวพี่น้องมันมีขึ้นมีลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอยากให้เฮ็ดต่อไปนะครับถึงจะไปตามถ่ายอีหลาบ่ได้เฮาก็มานำเสนอแบบที่ผมเฮ็ดข่าวเฮ็ดคราวแบบนี้ก็ได้เนาะผมก็บ่ได้ยอดวิวสูงนะครับยอดวิวแค่หลักร้อยหลักพันแต่ผมก็สู้เฮ็ดต่อไปเพราะใจเฮาฮักเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับช่องของผมเนาะคนมักหมอลำ นะครับผมก็สิเฮ็ดต่อไปอาจจะมีส่วนอื่นคนอื่นมาแทรกนำเนาะพี่น้องเนาะนานๆลงเทื่อนะครับแต่เน้นหลักๆคืออีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นหลักนะครับยอดจะพันวิวร้อยวิวผมก็สิเฮ็ดต่อไปนะครับผมเชื่อเสมอว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันสิตามมาพี่น้องครับขอให้เฮ็ดในพลังบวกก็แล้วกันนะครับสิ่งดีๆเหล่านั้นมันสิตามมาเองผมเชื่อว่า เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ถิ่มบ่ปะทุกช่องนะครับที่เฮ็ดเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งแน่นอนนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ผมบ่มีอิหยังหลายครับนอกจากคำว่า สู้ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้สู่ทุกคนครับสวัสดีครับ